เร็ว เพจค่ายโตเกียวเร็ว
สีมันก็มีชิ้นใหญ่ ไปแค่ไหนมันก็ใช่มันนะ ออกโตสองแสงอ่อนที่ป่าบ่แม่นสีม่วงบ่แม่นไฟแมงดาและตามมามีแต่มาและลูกดูบ่แม่นยาวบ่แม่นสาวคนบุญบ่แม่นหัวลุงแต่ก็เป็นตาเบิ่ง ไปหาฟังจะไปให้ตึงใจแม่นเล่าฟังตีน้ำก็ให้คนเบิ่งแยงแสงตึงสั่งสีสันเบิด ส่วนส่วนสันสัน จะนอนอะไรแค่หอไปแล้ว แม่ตายมือที่รักมันลงแต่เบิ่งดูเป็นอยู่เบิด บ่ได้เด้อ บ่เป็นตามผู้ใด แม่คนแต่ ตีลังกาบาเป็นนักสติมาก็หา ตีลังกาปีบักลีลาเบิกฟ้า คุณบ้านใดที่ไม่ตื่นยุคหน้า คือเขาลงหวยกับต้นสวยก็ขาดแม่คนแต่ก็อยาก แสงไฟจะเป็นจากไป ใจไฟ ตีลังกาบาเป็นนักสติมาก็หา ตีลังกาปีบักลีลาเบิกฟ้าคุณบ้านใดที่ไม่ตื่นยุคหน้าคือเขาลงหวยกับต้นสวยก็ขาดแม่คนแต่ก็อยาก แสงไฟจะเป็นจากไป ใจไฟ ว่าเป็นนักสติมาก็หา ตีลังกาปีบักลีลาเบิกฟ้าคุณบ้านใดที่ไม่ตื่นยุคหน้าคือเขาลงหวยกับต้นสวยก็ขาดแม่คนแต่ก็อยาก แสงไฟ จะไป ใจไฟ ตีลังกาบาเป็นนักสติมาก็หา ตีลังกาปีบักลีลาเบิกฟ้า ถึงเขาลงหวยกับต้นสวยก็ขาดแม่คนแต่ก็อยาก แสงไฟ จะไป
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับซื้อบัตรให้กำลังใจพวกเราค่ายเพลงด้วยนะครับ รอบนี้เราต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อะไร อะไรนะ
ทุกคนรออยู่หลักฐานในแชท
ใคร เขาพูดเล่น เขาพูดเล่นอ่ะ เขาจะมาขอเธอดิ
AI ครับ
ลง AI สวยนะ โปสเตอร์นี้ออกมันไม่ได้โปสเตอร์ใหม่ออกยัง
ลงแล้วครับ ชมไปแล้วสวยมาก
เราขอร่วมแบบ ทุกคนอีกรอบหนึ่งในมือแบบพรุ่งนี้ขอแบบยิ่งใหญ่อลังการให้เหนือโลก AI ไหมนี่
เอาแบบ
AI ไหม
ชุดหมอลำใช่ AI
ไม่ก็เอาพี่บูธพี่อะไรเป็นหมอลำเป็นลูกค้าหมอลำมาลง ใหญ่ครับใหญ่อย่าลืมซื้อบาร์กุมปีเด้อครับใหญ่ครับ รอบนี้เป็นรอบเกี่ยวกับหมอลำนะครับเป็นแนวหมอลำ บอสบิ๊กก็ได้รับบทเป็นพระเอกแล้วก็ลำด้วยลำเรื่องต่อกร ถ้าเปรียบภาคอีสานก็เป็นลิเกเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นหมอลำแบบ โอละหนอนะครับก็ประมาณว่า เป็นทำนองขอนแก่น โตเกียวมิวสิกมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว มาเอาไหนมันไป ฟาน พวกเราเช่าลูกรานโตเกียวมิวสิกนี้พร้อมแล้วทำการแสดง เล่นให้มันหอดแจงหอดสว่างให้เห็นกัน เล่นให้มัน มวนมันกันนาน เชิญทุกท่านกดซื้อบัตรตอนนี้ละจ้า บัตรราคา129 บาทคุ้มค่าคุ้มราคา ตอนนี้คนซื้อบัตรเยอะมาก กรุณารอแป๊บหนึ่งคนที่ซื้อบัตรวันนี้โชคดีเพราะว่าพรุ่งนี้ FC ของเสียงวีหก FC ของตุ๊บตับระเบียบวาทศิลป์FC จากซานเล้าบันเทิงศิลป์ FC จากเกียงไกรอีสานศิลป์ก็จะมาหุ่มกันซื้อ มือนี่นะ FC โตเกียวเขาน่ะพ่อจะซื้อบด FC เขาน่ะพ่อจะซื้อนะครับ รอบหน้าเราจะไล่กันที่บ้านพักอีสานนครศิลป์เราจะไป outdoor เปลี่ยนแบบ change feeling changing feeling เป็นบ้างวันนี้รับงานไปกี่งานแล้ววันนี้ทำไมรับงานเยอะจัง
2 คิวครับบอสครับ
เมื่อวานรับที่ไหนบ้างนะเมื่อวาน
สวัสดีครับเมื่อวันเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ลำปางเชียงราย
พี่น้องเพื่อการไปรับงานจนจอย เพื่อการบดรับงานจนจอยทำงานหนักมากเบิ้งที่ล่ะ ขาดสารอาหารแห้ง
ขาดสารอาหารครับบอลครับ เดี๋ยวเรา confirm คิวผ่านนะอีกคิวหนึ่งเหมือนกันครับ เพิ่มเป็น6คิว
เชียงใหม่5คิว
5คิว
วันนี้2 คิว
2 คิวครับ
ทำไมงานเราเยอะจังอ่ะไหนบอกไม่มีงาน
ไม่มีครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์มาเรื่อยๆครับ เนี่ยนะครับ
ถ้าเราเปิดภาพฉากออกมา
ได้ แม่นะ
เปิดภาพ production ออกมาเปิดภาพ การแสดงออกมา โบ๊ทจะแน่นอนเลยบอกเลยว่าเดือนหนึ่งมี30วันขอว่างแค่2วันพอ
รอรับงาน
นอกนั้นจะทำงานแต่สร้างสีสันให้โตเกียวมิวสิกเลิศๆคิดว่าขนาดภาคเหนือยังเอาไปทัวร์น่ะ
ตอนนี้เรือใต้ครับบอลเรือใต้พวกสุราษฎร์พวกไอ้บาง
ไปได้เหรอ
ถ้าไปได้ก็จะไปครับไล่กันไปแบบจังหวัดต่อจังหวัดได้อยู่ครับ ตอนนี้
เรารับงานเหนือ ต้องวางแผนเรื่องงานทางวางแผนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับวางแผน ดีตรงที่มันไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าไปคิวกลับคิวน่าจะไม่ได้เลยเพราะว่า
อันนี้ก็ถือว่างานใหญ่ของเราอยู่นะเพราะเราไปทางโน้ตท่อนทำสดแสดงดีๆคนเหนือจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
ใช่ครับ
สวรรค์ผู้จัดการจ่อยเมียน นาริตุนบอกก็ใช่นาริตุน
นารีตุน
ส่วนมากเป็นงานอะไรนี่งานแบบปิดบิ๊กบอก
เป็นงาน festival งานแต่ว่าเป็นงานเกี่ยวกับการประจำปีครับ แล้วก็โตเกียวมิวสิกเป็นวงแรก เป็นวงหมอลำวงแรกวงใหญ่ที่ได้ไปเยือนภาคเหนือด้วย แรกๆเลยแม่ ครับ ของฤดูกาลหนา
อ๋อ
นอกนั้นยังไม่มี
ไม่มีคิว
ครับ
เราต้องลุย
ลุยครับลุยลุยลุย
จ้างได้งานวัดงานบวชงานอะไรเพราะเนี่ยรับงานอะไรพี่ งานล่าสุดเนี่ย ของไม่ปิ๊กเป็นงาน
อ๋อเป็นงานอีเวนต์ครับ
อ๋อเปลี่ยนหาชั่วโมง
เป็นอะไรนะครับ
เปลี่ยนเป็นหาชั่วโมง
เมื่อไหร่ อ๋อล่าสุดเป็นงานเฮ็ดบุญครับทำบุญแจกข้าวครับอยู่อำเภอพลครับผม
อำเภอเมืองพลบอก
อำเภอพล
อำเภอพลจังหวัด
อำเภอขอนแก่นครับ
โอ้
ล่าสุดแล้วก็มีคิวลงร้านโฟกพระนครครับ
จังหวัดไหน
โคราช ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรออีกคิวหนึ่ง อยู่หนองคายร้านที่ใหญ่ที่สุดในหนองคายครับบอลคิดว่าร้านอะไร
อุ้ย ไม่บอกมารอถาม เชียงใหม่ก็ดีค่ะว่าจะเอาอีกใช่ไหมเรื่องอะไรนะเรื่องรอ confirm
อีกคิวหนึ่งครับต่อเลย
ที่ไหน
อยู่เชียงใหม่เหมือนกันแต่อาจจะเป็นอำเภอในเชียงใหม่นั่นแหละครับเดี๋ยวรอ confirm ครับ สรุปน่าจะเป็น6คิวเดี๋ยวรอคุณแม่แถวเขา confirm แล้วก็ทำสัญญาครับ
ซื้อตั๋วรอบนี้อยากฟังลำเรื่องแบบโตเกียว สำบายดีพี่น้องท้องถิ่นดินสยาม ผู้มีจิตใจงาม
โอเคครับบอลขอบคุณครับ
ครับ ช่อแสงปลาลมลาว บอบบี้ก็หัดลำได้มาแค่2 วันจะรอดไหมนี่ กลุ่มปิด EP นี้จะรอดไหมนี่ แม็กซ์ลาน่าสดมากวันนี้ ลีโอสดกว่าหนูอีกลูก มีแต่พูดแต่งมีแต่พูออกทะเลไปเรื่อยไปเลยพี่เรามีแต่พูออกทะเลไปนา อะไรอ่ะ ใครบอก มีคนกินสร้อยจูอยู่บ่สู พี่น้องลูกบ้านเนี่ยมิถุนาขาวๆดิ เป็นแบบว่างานออกกล้องงานจริงอาจจะไม่ได้แต่ว่างานออกกล้องไง
งานออกกล้องได้
งานออกกล้อง
เจอตัวจริงอาจจะจำไม่ได้นะคะ
เนี่ยเนียนหมดทั้งตัวเลยนะลูก
สีผิวเปลี่ยนไปตามวันนะพ่อสีผิวไม่คงที่เลย
อันนี้สีผิวธรรมชาติไหมลูก มันเป็นยังไง มันเป็น ผีอะไร ผีตะบู อันนั้นล่ะ
ครับ ปกติเลยครับตื่นมาก็สดใสแบบนี้เลยอย่างนี้เลยครับที่เห็นทางเทืออันส้มๆคืออัน
อย่างนี้เลยเหรอ
แต่งหน้าให้เมคอัพให้มันดูโทรมครับ
โตอินเหรอโตอิน
<laughs> ต่อยต่อย
โตโหล โตโหลมันโถ ขายบัตรเนอะลูกขายบัตรเนอะลูก
อย่าลืมซื้อบัตรนะครับ EP นี้50นะครับบอกเลยว่าแขกพิเศษแขกพิเศษมาแขกรับเชิญพิเศษมากๆนะครับ EP นี้บัตร129 บาท ราคาเท่าเดิมนะครับ ทุกคนเพิ่มเติมคือความสนุกแล้วก็ความมันครบรสนะครับกับ EP นี้นะครับหมอรัน X Jumbo นะครับในตอนที่ชื่อว่าชาละวันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ EP นี้เราจัดอยู่ที่มอภาคเหมือนเดิมนะครับโรงหอประชุมมอภาคนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาซื้อบัตรจองตั๋วกันเยอะๆนะครับ
หล่อมาก กินอะไรนี่ไม่เห็นชวนเลย
กินเลยบอ ปอเปียะครับ
ไปไต้หวันคิดถึงพี่แม็กซ์ลันมากอยากให้ไปเห็นอะไรแบบนั้นเอา
เอ้ย เป็นอะไรแบบ
เห็นอะไรนะ ลีโอก็ไปเห็นมาแล้วนะ ลีโอแอบไปแล้วนะพอเห็นอยู่นะ ไปจ้าเอกันกูอ้ายเรียนหนีเลย ไปเจอกันกับลีโอ ก็มาแล้วโอเคขยับกล้องนิดหน่อย ลีโอน่ะอยากลองของบอกว่าไปสิลูกหนูก็ไปสรุปไปแล้วไปที่เดียวกัน
ไปที่เดียวกัน
งงมาก
เอ๋
ตื่นมากกับรอรวดค่ะ เนี่ย ปีฤดูกาลแบบใดพะนะ ไม่รู้สิ งานไม่ค่อยมีเลยหางานให้หน่อยอยากไปทัวร์เมืองนอกจูอ๋อ มานี่มานี่ ให้ลูกค้าแตกปะ อันนี้งานไฮเอ็น อันนี้งานไฮอะไร ไฮลุง อันนี้แบบว่าเตะเข้ามาเลย
อ่ะ ซื้อมาหน้าแบบนี้เลย
อันนี้เหมือนอะไร
เหมือนอะไรพี่แม็ก ก็เหมือนโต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 
น้องเวฟ ไม่หล่อจังวะ
มันเริ่ม เข้าแล้วไงบอสมันเริ่มเข้าแล้ว
โคตรหล่อ
โอ้ยหนวด
โคตรหล่อ ไม่ซื้อบัตรได้ไงหล่อขนาดนี้เอาใครบัตรเร็ว
ฝากซื้อบัตรด้วยนะครับผมบอกเลยว่า EP นี้คือแบบอ่านบทมาพี่แม็ก ซิวหนุ่มขึ้น EP นี้บทสนุกมากคือมันแบบอ่านแล้วแบบมันเป็นอย่างเงี้ย
เอาไม่เป็นยังไงต่อ
ผมว่าต้องติดตามเพราะว่าบทมันมีความสนุกแล้วก็ความฮาของมันแล้วก็มีดราม่าที่แบบ มันเป็นดราม่าจริงเพราะว่า EP ก่อนๆอาจจะแบบอาจจะดราม่านิดนึงแต่ EP นี้คือแบบว่าดราม่าสนุก
ถามว่า
ใช่ ต่อยตีกันแบบเต็มเรื่อง
นี่อะไรนะชอบน่ารักชอบน่ารักไหม
อะไร
ชอบน่ารักมาแบบนี้
ผู้ใดเดี๋ยวมา
ฮามาก เอาไม่มันค้างว่า มัน